ฝนหยดแรกตกกระทบผืนป่า ภูเขาใหญ่น้อยรายเรียงโอบรอบซึ่งกันและกัน เสียงฟ้าร้องสนั่นทั่วแผ่นฟ้า นั่งเพียงลำพัง บางครั้งการอยู่คนเดียวก็ดีกว่าอยู่หลายคน น้ำฝนที่แทรกซึมผ่านผืนดิน ขับไล่ความร้อนระอุของอุณหภูมิเมื่อตอนกลางวัน กลายเป็นไอระเหยขึ้นสู่เบื้องบน แล้วก็หายวับไปจากศักยภาพของการมองเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านไป ภาพตัดกับไอฝนและละอองน้ำที่ติดกับแว่น
แล้วนั่นอีกคนล่ะ
ทำให้มองเห็นได้ไม่ชัด
อยากสวยอะแต่ไม่มีเงิน
หากเธอมีเทคโนโลยีความเร็วสูง
อุ๊ยผู้ชายผมยาว
อยากใช้มันในการเคลื่อนที่เข้าไปใกล้เธอให้มากกว่านี้
ไม่ใช่สไตล์อะ
เพื่อนหรือเปล่าคนนั้นอะ
เพื่อให้รู้ว่าเธอเป็นใคร
บ้า
แต่คนเราก็มักเป็นเช่นนี้เสมอ
ใครกันแน่ที่ชอบ
รู้สึก happy มีความสุข
บางครั้งสิ่งที่มีก็มักไม่ได้ใช้
แล้วก็รู้สึกว่า สิ่งที่ต้องเรียนอีกเยอะเลยค่ะ
แต่เมื่อขาดหายไปมักจะโหยหา
แล้วป้าไม่หรอคะ ความลับคืออะไรเหรอคะ
นั่งนิ่งอยู่เนิ่นนานอยู่ในภวังค์แห่งความคิด สายฝนหยุดไปแล้ว
เราเอาประเด็นเดียวดีกว่าค่ะ
แต่ความคิดฟุ้งซ่านยังคงหยาดหยดไม่ขาดสายในสมอง
คิดงานไม่ออก
ดอกไม้บานกลางแดดกล้า
เขาส่งงานกันเมื่อวานพี่ยังไม่ส่งเลย
ยามสายฝนพัดผ่าน
จะเสร็จไหมอะ
แต่คราบความชุ่มชื้นก็ยังคงสะท้อนเงาแห่งอดีตให้เตือนความทรงจำ
ย่อลงไปครับ
ทำงานเสร็จหรือยัง
ถึงสิ่งที่ผ่านพ้น
ฉันจะมีผัวไหมเนี่ย
ฉันเรียกร้องสิทธิความเป็นคนมาโดยตลอด แต่หามีใครที่ให้คำตอบกับฉันอย่างแน่ชัด
อยากชมดังอะ
ผู้คนโหยหาสิทธิของตนโดยยังไม่รู้ถึงขอบเขตที่ตนพึงได้รับเสียด้วย
ให้ตายเถอะ
อยากทำผมสีทองจังเลยอะ
ซ้ำ บางทีคนเราก็ไม่ได้ต่างกับรองเท้าคู่หนึ่งที่ถูกเหยียบย่ำเพียงเพราะ
ไม่มีฟังฉันเลย
โอ้คนนี้อย่างมันงามเหรอวะ
ใครคนหนึ่งไม่ต้องการให้คุณเจ็บปวด
ฉันอยากเป็นดารา
ในบางส่วนของชีวิต เสียงเด็กร้อง
เกลียดเธอ
ภาพผู้คนหิวโหย
ชอบเธอจัง
คนชรา ไร้โอกาส
ฉันรักเธอ
ไร้ที่พึ่ง
เขินจุง
ใครเล่าจะล่วงรู้เหตุผลของพวกเขา
เอาเวลาไปแต่งหญิงไป
พรุ่งนี้เรียนแล้วเหรอ
พวกเขาคงไม่เข้าใจถึงความหมายของชีวิต
กินข้าวหรือยังลูก คิดไปเองได้ปะ
จะสอบผ่านไหมเนี่ย
และ ไม่สนคุณค่าของสิทธิมากไปกว่าอาหารสักหนึ่งมื้อ
จะมีใครลอกไหมนะ ต้องถามคนคนหนึ่งนะอาจจะรู้
มีบางอย่างที่แตกต่างระหว่างสอง
อาจารย์ขอเกรดเอหน่อย
อยากเป็นกาดสวนแก้วจังเลย
สิ่ง เพียงเพราะแค่สิ่งสมมติที่
กินอะไรดีอะ
กินหมูกระทะไง
มนุษย์กำหนดขึ้น
ชิบหายกูแพ้กุ้ง
บางครั้งคนเราให้คุณค่าของสิ่งสมมติ
แย่แล้วกูไม่มีตังค์
มากกว่าคุณค่าของจิตใจเสียด้วยซ้ำ
ฉันอยากดูจันดารา
นั่นคือความไม่เท่าเทียม
อุ๊ปส์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมาขี้หน้าบ้าน
ด้วยอีโก้ ฉันมาจากเมืองใหญ่มาอาศัยยังถิ่นฐานที่ห่างไกลสิ่งสมมติทั้งหลาย
มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่แต่คนดัด
ฉันไม่ชอบการใส่
ฟันอะ
เป๋อะ
หน้ากาก ฉันเลือกที่จะเดินไปยังจุดหมายแห่งอุดมการณ์
ทำไงดีไม่มีดัง
มากกว่าหยุดนิ่งกับความสำเร็จที่จอม
ใช่
ทำไมคนนั้นไม่มีนมเลยอะ
ปลอม
เสิร์ฟปะ
การเดินทางของฉันเต็มไปด้วยความหวัง
สงสัยไม่ใช่เราแน่ๆเลย
นี่เราหาบทสนทนากันเองใช่ไหม
ฉันโหยหาบางอย่าง
ไม่เป็นไร
บางอย่าง ที่หลายคนบอกปัด
เดินไปนั่งในห้องที่เดิมไหม
เมื่อห้วงจิตสำนึกเฝ้าร้องฟ้องผิด
ได้บรรยากาศตรงนี้เหรอ
ฉันไม่สามารถทนได้
มาทำไม
ฉันโหยหากระหายที่จะไปถึงที่นั่น
ไม่ได้พูดถึงบรรยากาศตรงนี้เลย เราแค่มาเอาเสียงภายนอกใช่ไหม
วันหนึ่งมันจะงดงามเหมือนต้นไม้ที่ออกดอกผล
แล้วจริงๆเดินไปอย่างนี้แหละเดินถือมาอย่างนี้
จะรอวันนั้นแม้ว่าต้องฟันฝ่าความเย็นชา ต่อสู้กับสิ่งที่อยู่เหนือความคิด สติสยบความวุ่นวายเสมอ ฉันยังปลดปล่อยความคิดออกไปอย่างไร้ขอบเขต
เวลาเต้น
พยายามปฏิเสธทุกอย่างที่
ตอนไปเข้าห้องน้ำ
นางงามมาก
ถูกกรองจากโลกกาย
จะฟันโคตร
โลกยังคงหมุนไป แต่ทว่าฉันกลับอยากหยุดนิ่ง
14 กุมภาผู้ชาย เดือนกุมภา
เสียงจากภวังค์ความคิด ฉันรู้สึกเฉยๆ ใครคนหนึ่งพูดไว้ ใช่
จะสอบอีกแล้วเหรอเนี่ย
เธอไม่มีที่ติ
ก็เก็บ
อย่าพาดพิงได้ปะ
เธอไม่เคยผิดเลย หลายคนไม่กล้าเอื้อนเอ่ย บทสนทนาของเราในครั้งเก่าก่อน มนุษย์มีสองด้าน ไม่ ทุกอย่างล้วนมีสองด้าน คิดอย่างนั้นจริงหรือ ใช่ มันดูแย่แต่จริงใจ เดินหลายคนไม่เหนื่อยจริงหรือ ฉันเคยเดินคนเดียวแต่ไม่รู้สึกเหนื่อย กลับรู้สึกถึงความงดงาม แม้ไม่อยากมอง เราก็ยังคงเห็นอดีตเสมอ แม้มันจะหายไป แต่นั่นคือชั่วคราว หาใช่นิรันดร์กาล เพียงเป็นฉัน เพราะ ไร้คำตอบใดๆ แม้ความเงียบงันก็ไร้ความหมายใด หนึ่งคนนั้นที่ผ่านไปได้กลับมา ไม่มีสายฝน ไม่มีสิ่งขวางกั้นศักยภาพการมอง เป็นเธอ แต่ยิ้มหายไป จะเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อมีชายสองหญิงหนึ่ง หลีกไม่พ้นการสูญเสีย ฉันนั่งเพียงลำพัง ใบไม้ร่วงหล่น อีกฤดูมาเยือน ไม่มีการเหลียวมอง ไม่มีการแก้ไข เมื่อผ่านแล้วย่อมผ่านเลย เพราะฉะนั้นจงทำวันนี้ให้เต็มที่ คิดก่อนทำ ฤดูหนึ่งบดบังฤดูหนึ่ง บดบังแม้ความทรงจำเดิมๆ จึงทำให้ไม่เห็นเธอ รวมทั้งเธอผู้ผ่านมาก็ลาลับหายไป ดอกไม้กลับมาบานสะพรั่งอีกครั้ง กลับกลายจากเปลี่ยวเหงาเป็นชีวิตใหม่ น่าเชยชมยิ่งนัก ดอกไม้เมื่อยามแรกแย้ม พลบค่ำมาเยือน บางอย่างตกลงมาจากต้นไม้ เป็นของที่ตกหรือว่ามันถูกทิ้งอย่างไม่เหลียวมอง บางครั้งไม่อยากเจอ และ ก็ต้องเจอ ความเงียบเหงา มาเยี่ยมอีกครา